สิบ อันดับประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยทั่วไปแล้วประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกมักจะเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ และมีอัตราการเจริญพันธุ์สูง สิบ เม็กซิโก มีประชากรหนุ่มสาวจำนวนมากและมีอัตราการเกิดที่ค่อนข้างสูง เก้า รัสเซีย แม้จะมีประชากรลดลงแต่รัสเซียก็ยังคงเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ และมีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย แปด บังกลาเทศ มีประชากรหนาแน่นและประสบปัญหาความยากจน เจ็ด บราซิล เป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ และมีประชากรกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ หก ไนจีเรีย เป็นประเทศในทวีปแอฟริกาที่มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ห้า ปากีสถาน มีประชากรหนุ่มสาวจำนวนมากและอัตราการเจริญพันธุ์ยังคงสูง สี่ อินโดนีเซีย เป็นประเทศหมู่เกาะที่มีประชากรหนาแน่น และมีอัตราการเจริญพันธุ์ที่สูง สาม สหรัฐอเมริกา ด้วยการอพยพเข้าประเทศที่สูงและอัตราการเกิดที่ค่อนข้างคงที่ สหรัฐอเมริกายังคงรักษาตำแหน่งประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับต้นๆของโลก สอง จีน แม้ว่าจะมีนโยบายลูกคนเดียว แต่จีนก็ยังคงเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับต้นๆของโลก หนึ่ง อินเดีย ด้วยอัตราการเจริญพันธุ์ที่สูงและประชากรหนุ่มสาวจำนวนมาก อินเดียมีแนวโน้มที่จะแซงหน้าจีน และกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก หมายเหตุ อันดับที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงการประมาณการเบื้องต้น และอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์จริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ